สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีบรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเรือแม่นะครับวิ่งออกจากร่องน้ำนะครับ นี่ครับ กำลังวิ่งออกแม่น้ำเจ้าพระยา